ซากดึกดำบรรพ์สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม โคกเดิ่นฤาษี เป็นซากดึกดำบรรพ์สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่พบครั้งแรกในจังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อเดือนมีนาคม 2558 มีการขุดพบในบริเวณพื้นที่อ่างเก็บน้ำโคกเดิ่นฤาษี บ้านน้ำพุสามัคคี ตำบลบ้านกลางอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ซากดึกดำบรรพ์ที่พบได้แก่ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมวงแรด โดยพบฟันที่สมบูรณ์จำนวน 5 ตัวอย่าง นอกจากนั้นยังพบซากดึกดำบรรพ์ฟันและกระดูกขาของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมวงกวาง ซากดึกดำบรรพ์ฟันจระเข้ เศษชิ้นส่วนของกระดองเต่าและหอยฝาเดี่ยว สันนิษฐานว่าสภาพแวดล้อมบรรพกาลในบริเวณนี้มีลักษณะการเกิดและการสะสมตัวเป็นแบบบึง หรือแอ่งน้ำขนาดเล็กสลับกับทุ่งหญ้า จากการศึกษาเบื้องต้นสันนิษฐานว่าซากดึกดำบรรพ์สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหล่านี้ น่าจะมีอายุอยู่ในช่วงสมัยไมโอซีนราว 15-13 ล้านปีก่อน การเข้าชม ปัจจุบันซากดึกดำบรรพ์ถูกเก็บรักษาไว้ที่ศูนย์ศึกษาวิจัยและพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียง จังหวัดขอนแก่น แต่สามารถมาชมภาพและรายละเอียดได้ที่พิพิธภัณฑ์ธรณีเพชรบูรณ์หนองนารี